สวัสดีครับ ผม EraGon นะครับ วันนี้จะมารีวิว ไอ ดี ที่ สี่สิบห้า นะครับ ไอ ดี สามดาวน้ำเงินนะครับ มาดูสถิติกันก่อนนะครับ สถิติครับ อัตราการชนะ สามหมื่น ครับ แพ้ หมื่นห้าพัน นะครับ Victory Rate หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Kill Rate สองจุดสาม Mission สองพัน นะครับ อัตราความแม่น สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการอยู่รอด หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Headshot อยู่ที่ หกหมื่นเอ็ดพัน นะครับ มาดู อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่ สามสิบแปดล้านสามแสนนะครับ เอส พี เหลืออยู่ เจ็ดพัน ไอเทมตัวละครเหลือหมวกคาวบอย ยี่สิบเอ็ด วันครับ แล้วก็หน้ากากกันแคทพิษนะครับ เออ กันกันแฟตนะครับ ยี่สิบสอง วัน ไอเทมนะครับ เหลือเปลี่ยนปืนเร็ว ยี่สิบสาม วันครับ ป้องกันทีม สามสิบเอ็ด วัน เพิ่มช่องปืน สิบแปด วัน แล้วก็จะมี speed package แบบ เจ็ด วันครับ สองแพ็ค เซต อี เอ็กซ์ พี แพ็กเกจแบบ เจ็ด วัน หนึ่ง แพ็ค แล้วก็ speed package แบบ สามสิบ วันนะครับ หนึ่ง แพ็ค แล้วก็เซต Black Devil นะครับ แบบ สามสิบ วัน หนึ่ง แพ็ค เซตมังกรครับ แบบ เจ็ด วัน หนึ่ง แพ็ค แบบ สามสิบ วัน หนึ่ง แพ็คครับ แล้วก็เซต เซตม้านะครับ แบบ สามสิบ วันครับ หนึ่ง แพ็คครับ มาดูปืนนะครับ ปืนมีค่อนข้างเยอะนะครับ เกือบ แปดสิบ กระบอกนะครับ นับแล้ว ก็นี่ครับ มาดูก่อนนะครับ ปืนประจำยศนี่มีครบหมดเลยนะครับ ทุกกระบอกเลย นี่ครับ มี เอ็ม สี่ เงิน สไนเงินนะครับ มีโรส เอ็ม สี่ ด้วยนะครับ บวก แปด บี นะครับ เป็นหิมะนะครับ แล้วก็มี เอ เค ไม้ครับ ใช้ยอดเติม ห้าพัน บาท หรือว่า สี่พัน เออ หรือ สองร้อย point แรกนะครับ โทษทีครับ ปืนจากกิจกรรม แปด ปีมีครบนะครับ เอ ดับเบิลยู พี แล้วก็ อาร์ เอ สาม นะครับ ปืนจากกิจกรรมอื่นออนไลน์อะไรอย่างนี้ก็มีพอสมควรนะครับ นี่ครับ มี เอ เค เงินด้วยนะครับ ใช้ยอดเติม สี่พัน บาท หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ point แรกนะครับ คิวตี้ เอ็ม สี่ บวกสอง ก็มีครับ ตระกูลโปรมีครบนะครับ โปร พี เอช จี โปร เอ เค โปร เอ็ม สี่ นะครับ แต่เดี๋ยวโปร เอ็ม สี่ น่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ ที่ดูมาแล้ว มี Viper เอ็ม สี่ ครับ ถาวรนะครับ จากไขตู้นะครับ ตัวนี้ ปืนประจำยศมีครบนะครับ คอบบ้า พี เอช จี ก็มีครับ บวกสามนะครับ แล้วก็ปืนกีตาร์ก็มีครับ จากกิจกรรมใช้ เอ่อ ยอดเติมนะครับ แชมเปี้ยน เอ็ม สี่ ก็มีนะครับ นี่ครับ มีปืนทองด้วยนะครับ ร้อยนัดทอง ตัวนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะนำตู้ออกไปแล้ว แล้วก็หนุมาน เอ็ม สี่ โหมดศูนย์ก็มีครับ นี่ครับ ปืนจากตู้ไขตู้มีค่อนข้างเยอะนะครับ ถาวร แชมเปี้ยน พี เอช จี มีครับ คาโม เอ็ม สี่ ก็มีนะครับ โกสเกล พี เอช จี ครับ ปืนหาที่ว่าไขตู้หายากๆก็พอมีนะครับ ตัวนี้มีพอสมควรเลย นี่ครับ มี เอ็ม สี่ เงินบวกสิบครับ แล้วก็โปร เอ็ม สี่ นะครับ บวกหก พี เอช จี ครับ บวก สิบ บี ครับ เป็นหิมะนะครับ นี่ครับ สไนเงินมีครบทั้งสาม เอ็ม สี่ เงินมีครบทั้งสามนะครับ นี่ครับ ปืนพกก็มีครบทั้งสามนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook EraGon One Piece นะครับ หรือว่าติดตามผลงานที่กลุ่ม เอส เอฟ โมมันฮานะครับ ขอฝากเรื่อง Facebook ปลอมไว้ด้วยนะครับ ให้ระวังกันด้วย ตอนนี้ Facebook ปลอมเยอะมากเลยนะครับ แบนไปตั้งแต่กลับมาขายก็รู้สึกจะแบนไป หกถึงเจ็ด เฟซแล้วนะครับ ให้ระวังกันด้วย สำหรับการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ